เธอไม่มี
ไม่แล้วทำไมมันเล่นคิวจอยแล้วทำไมมันถ้ามันสั่งขนาดนี้มึงไม่เล่น duel แล้วมันก็เดินเข้าไปก็จบอ่ะ
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ไม่มีเลยโซสเตอร์ก็ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องเก่าของเรามันจบแบบไหม
โอ้ย
VCR เด็กเฮีย
เจ็บบอน้ำมันจะไปพังทำไม
I'm out of here.
พร้อมเข้าหรือเปล่าจะผีเข้าไปให้
มาได้เหตุผู้ชายชื่อ
This way.
Spike down A.
สวยครับ
อะไรมั่งตรงนี้มีอะไรมั่ง
มีคนอยู่หลังไอ้
Last player standing.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful.
I just stop this for you, yeah, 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 yeah.
เออเตอเตอเดอเดอเตอเตอ
Oh, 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 white things straight to my heart, oh yeah. I don't want to speak for you, the boy, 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 you know, I know I got to be.
Nowhere to run!
Shocking. Go, go, go.
ยืน
Shocking. Out of charges.
อะไรของมึงไว้ด้วย เดี๋ยวเขาไปโดนวงตันมึงแล้วมึงทำอะไรของมึงวะ
มันมีคนยืนนะ
Bot coming back.
เฮ้ยโทรศัพท์กูมันชอบเปิดแอป Market เอง ดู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 
I got to know you more.
กูว่ากูต้องทำความสะอาดคอมพิวเตอร์
I got stuff is for you, yeah.
Headshot.
Nice straight to my heart, oh yeah.
Last player standing.
ขวา Oh, one thing straight to my heart, oh yeah. I'm gonna speak for sure. I don't speak for yeah, boy, yeah, boy, yeah, boy, you know. Boy, yeah, boy, yeah, boy, you know. I know the feeling too. Boy, yeah, boy, yeah, boy, you know. I know I got the feel.
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
เฮ้ยอะไรวะ
อยากออกกล้อง
กล้องไหนวะพี่
คนดัง
ไอ้เหี้ยเสียงกูโคตรดัง
กูเป็นสตรีมเมอร์อยู่ตอนนี้
ไอ้เหี้ยเสียงกูดังจริง
ใช่เหรอ
Gotta go.
โอ้เมื่อก่อนแม่ง stream แบบไม่ lag ไอ้เหี้ยตอนนี้กระตุกจัด
เออเหี้ย
ค้างด้วยค้างด้วยคือคอมกูเปลี่ยนไป
นี่กูเป็น
stream
ใช่ใช่ไอ้ใน stream อยู่ ครับ
Oh my god Oh my god
Spike down A. Last player standing.
ไอ้หมอนแม่งร้อง
เออ ไอ้เนี่ย
You can carve my banner bro.
Listen up. Kill them before they kill us.
พี่พับแม่งเล่นแต่เอเปก
เฮ้ยเฮียเสียงกูโง่จังวะหนุ่ยกู
อ้าว
ไปละไอ้เฮีย เอาไอ้เฮียหนุ่ยไอ้สัตว์
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
ไอ้เหี้ยกระตุกจัดอะ ไม่เหมือนตอนแรกเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไม่เหมือนที่เคยทำเหมือนเล่นมาก่อน
ไม่ด่านนี้มันด่านกันครับน้อง
I'm out of here.
Time out.
Watch out!
Welcome to my world.
มันจับ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ากูเปิดการ stream แบบว่า Full HD โอ้ยล่วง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 
Initiated.
Full HD 60 fps
Gotta go.
เจ็บเจ็บ
Our spike carrier is dead.
Take this.
Spike down B.
Taken out.
Last player standing.
โอ้ตัวว่า120
ไม่อยากเล่นแล้ว
Last round in the half.
I'm out of here.
ไอ้เหี้ยใน stream
คิวจอยไรประโยชน์
ทำไมใน stream มันลื่นถึงกูเล่นเองกระตุกวะ
เพราะว่าหนุ่ยมันกาก
โอ้ จริงแล้วเนี่ยแบบในโทรศัพท์มันแบบมันลื่นอะแต่ในคอมมันกระตุก
จำเป็นดู Bro.
ไอ้ตูนแม่งถามหาที่ donate แต่ไม่ donate ต้องเซ็งว่ะ
Take this. Watch out.
donate หน่อยครับ
โอ้โหเหี้ยประตูเหี้ยนี่จริงด้วย
Gotta go.
ทำไมพี่
Here we
เซเวอร์เจ็ด
Last player standing.
เหี้ย
Switching sides.
อยาก
มันเลย
มาเลยเงี้ยละชอบชอบ ฉันน่ารักด่านกันที่สุดเลย
Go, go, go. I'm out of here.
Easy out of here.
I'm out of here. There they are. Take this. Go, go, go.
สแกนนี้เฮ้ย mid mid mid
Gotta go.
ทำ
Short guy. Stop it.
Toxin screen down.
หลังกล้องนะหลังกล้อง
โอ้กูยิงเฮียกูยิงไม่โดน
Last player standing.
กูจะบ้าตาย
Turret down.
Everybody must be real.
Spike planted.
Bomb grenade out. Oh!
Baby Monster.
I'm
อันนี้เบียว อันนี้เบียว
Go, go, go! Gotta go.
How far away now?
Take this!
Right here.
I'm out of here.
There they are.
Watch out!
Reloading.
Mid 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 mid
เปิดเมาส์ใหม่แป๊บ
Spike down A.
Coming through.
ไอ้มันวิ่งออกมาแล้วตรงซอกนั้น
แอมระวังหลัง
ว่าแล้วต้องอยู่
Go, go, go. Gotta go.
สลิงเจอร์รูดไปเลย ปัดมัน เออปัดปัด
Spike down A. One enemy remaining.
ไอ้หนุ่ยไอ้เหี้ย
Found you.
กระสุนกูหมดพอดีเลยเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกไอ้เหี้ย
Oh, this is a much better trajectory.
ชนะแน่นอน
Gotta go.
มีก็มา
เคเจยืนเอ่ออยู่ข้างบนไอ้เนี่ย
นี่แม่งไส้ว่ะ
บอกแล้ว
I'm out of here.
สไตล์แอมของจริงป่ะนี่เนี่ยมันละมึง
เอ๊ะทำไมใน stream มันลื่นวะแต่กูเล่นกระตุกไม่เข้าใจ มันไม่ได้โชว์ความโหดเลยไง เฮ้ย
There. Go, go, go.
Spike down B.
เมื่อกี้
I'm out of here.
Cypher
Found the spot.
ไปเข้าซ้ายตัวหนึ่งตรงนี้
There. Take this.
One enemy remaining.
ตาย
Gotta go.
อ๋อโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนพี่ตัวเองตาย
เอ้าแล้วกูจะ reload ทำไมล่ะเอ้ายังอีกกู
There. Watch out.
สวยมีปืนอยู่ตรงใช่ไอ้นุ้ยสกินซ้ายมือนะ
Fight till the end. No matter what.
เมื่อกี้มัน มี Vandal หรืออะไรสัก อย่างซ้ายมือ
I'm out of here. Gotta go.
The Walking Dead ดูที่ไหนนะ
I'm out of here.
พี่วายถาม
เถื่อนเถื่อนฮะ
Go, go, go.
พีกนาว
Watch out! Gotta go!
แอมออสจ้า
เฮ้ย
สไปให้
นุ้ย
ไม่รู้ขอโทษเฮ้ย
This way! Go, go, go!
กาจะสตันช่วย
I'm out of here.
อยู่
Running low.
B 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 B.
There.
Scanning ahead.
ถอยไปแล้ว Cameraman พีฟู
30 seconds left. One enemy remaining.
หันโคตรเร็ว
Spike down mid.
ขอดู replay ก่อนครับแชร์ลงเพจคนตาบอดอะไรของวะ
อนิเมะบอย
ไอ้ตูน donate ตูน donate 20 20
มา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 
นี่นี่นี่
Out of charges.
เหี้ยอะไรวะ
20ก็หยิบซี่
There.
wallet ขึ้นจอไหมขึ้นจอไหม
พร้อมเพย์พร้อมเพย์ขึ้นจอขึ้นจอ
10 seconds left.
ทำไมพร้อมเพย์ wallet ไม่ได้เหรอ
กูรับโอนเข้าพร้อมเพย์เท่านั้นพอดีผม
เฮียใช้ทำอะไร
ไว้ทำงานแล้ว
โอเคพี่เหี้ยผมจะทำพร้อมเพย์
ผมวัยทำงานวัยกำลังสร้าง อย่าเพิ่งมองข้าม
Gotta go.
ใช่วัยเด็ก
Stay taut as a bowstring. The fight demands it.
พร้อมเพย์
เฮ้ยนี่ไอ้กูเอ้ยกูเจอช่องมึงเลยนุ้ย
ใช่เหรอ
คนรวยไอ้เหี้ย
I'm out of here.
ช่องดังพิมพ์
เดี๋ยวนะพร้อมเพย์กับเกียวพาวไม่เหมือนกันหรอวะนุ้ย
ไม่เหมือน
Go, go, go.
แล้วเพย์พาวไม่ดีอ่ะ
ไม่มีอะดิ กูเนี่ยไม่มี
เอาวะ
Watch out.
ดังแล้วดังแล้วเพื่อนกูดังแล้วจะ500 sub แล้ว
Go, go, go.
ถ้าอะไรซับอันนี้ฉลองเปิดช่องเต้น
ฮะ
คนเรียก
จากไอหมอนไอ้
ที่วิไลกูไม่หันเลยอะกูไม่สนใจเลยกูเมิน
วิธีรับมือการเป็นคนดัง
วิธีการรับมือกับผู้ติดตามค่ะ
This.
โอ้โหแชร์หน่อยแชร์จริงๆแชร์ลงไอเนี่ย Discord เนียนๆละ
I'm out of here.
แล้วก็แท็กคอว่าฝากติดตามด้วยนะครับ
ในไลฟ์มันไม่กระตุกใช่ปะ
มีบางช่วงอ่ะ แล้วก็เสียงเบามาก
เขากูเบาอยู่อะทำไม
จะฟังอะไรไม่ได้ยินเลย
เอาก็ฟังเสียงคนพูดดิฟังเสียงเกมไหมล่ะเสียงเกมเป็นหน้าที่ของกูเอง
มัน มันเบา มันเบา กูปรับเสียงเต็มมันยังเบา
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยคนดู
นี่กูดูอยู่เนี่ย
กู stream ให้คนตาคนหูหนวกฟังไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างเงี้ยอะไรของมึงเนี่ยยังโหดยังวะ ทำไมเสียงกูมันไม่ดูไม่ค่อยเป็นผู้ชายแท้ <coughs> เสียงก็
อ้าว
30 seconds left.
เพิ่งรู้เหรอจ๊ะ
แอมจะได้แอม <laughs> เดี๋ยวเย็นกูกลัวเว้ย
เสียงกูดังยังเสียงเกมดังยัง
เบาเสียงกูก็เบาเสียงที่
Spike planted.
เอาหมด
เนี่ยดูช็อตเมื่อกี้นะ
เอ๊ะ
ดูช็อตเมื่อกี้นะ
โอเคโอเค หัวแตกวะ อุ้ยนี่สมมติคือได้ยิงดากก็โคตรเอา ได้ยินเสียงเหรอได้กลิ่นความกลัว
เอ้า
One enemy remaining.
My ult is ready.
ไม่ได้จอดที่ขายกูให้กูดีเลยทำไมเนี่ย
Bot coming back.
อะไรนะ
ไม่ได้ที่ขอแล้วกูดูให้กูดูดีเลยทำไมนี่
เอ้า ถามผู้ติดตามไง
เออขอโทษครับพี่โอเคผมไป ดู
มันต้องเป็นถามผู้ติดตาม
You don't deserve my
เดี๋ยวจะคอมเมนต์
โอนโอน100 บาทพร้อมลั่น
พร้อมลั่นไหมมึงพร้อมลั่นไหมล่ะ
โอ้ยเฮ้ยปวดหัว
โอน50 บาทพร้อมลั่น
เนี่ยพร้อมเพย์ที่กูทิ้งไว้เนี่ย100พร้อมลั่น
ลั่นนี่คือ
โดนกูตบหัว
โดนพี่วายตบตูด
โอ้โห เดี๋ยวว่าเจอกูอ่ะ
ช่วงนี้พี่วายกำลัง
I'm out of here.
ทำไมเป็นอะไรกัน
แม่แกเป็น ลิง
มะเร็งเต่าทอง แม่พี่วายเป็นมะเร็งเต่าทอง
มึงตลกเลยกันวะให้เหี้ย
ยิ้มทำไมไอ้ควาย
กูไม่ตลกนะเว้ยเรื่องพวกเนี้ยไอ้สัตว์
I'm out of here.
กูรู้มึงตลกตูน
เหี้ยพี่กูน่ะพี่กูก็คนหนึ่งน่ะ
กูมีหลักฐานใน live stream นะเว้ย กูสามารถ
กูเห็น
พี่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ ยิ้มอะไรเดี๋ยวเปิดกล้องดูเลยไม่ได้ยิ้มหน้าบึ้งอยู่
แม่งเข้าไหนวะเนี่ย
อยู่มิดต้น
วันนี้แอมไม่หวัดดีตูนเลยปกติแอมแบบหวัดดีตูนทักทายตูน
โอเคครับตูน
เฮ้ยเนี่ยตอบกูละ
Go, go, go.
ซ้ายหมอนสอง
One enemy remaining. Spike down B.
ทำไงให้เสียงเป็นผู้ชายขึ้นวะ
เลิกเป็นเกย์อะ
ผู้ชาย
Gotta go.
กูไม่ได้ไปกินกูเป็นเกย์ปลอม
เกย์จริง
กูเกย์ปลอม
เกเรอะ
พี่ได้ยิงอะไรอ่ะเป็นสามรอบอะ
เล่น
I'm out of here.
30 seconds left.
ลาล่าลู
Gotta go. Go, go, go.
โอ้มันยิงมันชาร์จเหรอ
I'm out of here.
ลบคอมเมนต์อะไรได้ไหมน่ะ
มังกรมังกรมังกร
พี่ลบได้วะ ไอ้นางบอกกันด้วยเนี่ยโคตรเจ๋ง
อะไรวะ
ลบคอมเมนต์อะไรได้ด้วย
Home, yes?
ใครลบอ่ะ
Good.
กูเนี่ยลบ
เอาเฮ้ย ย้อนหลังย้อนหลัง
เฮ้ย ทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูจะเอาคลิปหลักฐานนี้ไปบอกไอ้นี่
ตูนจะบอกผ่านอะไรมีไหมบอกนี้ผ่านอะไรมี
ตูนรักนุ้ยนะ
อืม
นี่
ระหว่างตีน้อยกับชาบูชิมึงจะเรียกอะไร
ชาบูชิ กูไม่กินติดน้อยละ ตอนแรกก็อยากลองกินติดแล้วตอนนี้กูไม่กินละ
เจอพรีเนสอะ
One enemy remaining. Spike down mid. Flawless.
โอ้ไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกู
อันนี้โคตรเอาอ่ะ
ไม่ไหวกับ
They demand a fight. Who are we to disobey?
ชิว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 ตอนนี้ไม่มีใครตาย เอาหน่อยเว้ย
I'm out of here.
โค้ดลงมาเอง โค้ดลง
Go, go.
วรันจุขมหวานพี่พับนี่
Go, go, go.
อยู่ที่แน่
วารันยูไม่ใช่เหรอไม่ใช่วารันจุ กูจะฟ้องพี่เขาว่ามึงบอกพี่เขาว่า
พี่พับไม่ชอบกินในซอยจุกูก็วรันจุ
วารันจุ
ขนมหวาน
Enemy B.
อุ้ย
ไปหาพี่พับและแอมไม่คุยกับตูนเลยช่วงนี้
ตูนอยากโดนอีกอ่ะ
ฮะ <laughs> จะอะไรตูนอีกตูนขอแล้วตูนขอแล้ว
You will not kill my ally. Take this.
Spike down B. One enemy remaining.
ฉันรู้ว่าพวกคุณอยู่ไหน
Gotta go.
แต่ผมจะตามล่าคุณ
I'm out of here.
ตามล่าคุณ
Go, go, go.
I hate waiting. Let's do this.
เฮียคนดูมึงตั้งหมื่นล้านกว่าคนนะ20 นาที
รับมือกับ
20 นาที เออ
I'm out of here.
How to รับมือกับความดัง
Placing sentry.
ทำความสะอาด
Gotta go.
จินทำไมถึงจินตั้ง4 ดาว
Turret out. Go, go, go.
มันไม่ได้ You make me angry.
Placing alarm bot.
Found them.
You make me angry bird.
ไม่กล้าเข้าอ่ะ แล้วมันมา มีก็ต้องมี A ไหน A วะ
Placing sentry.
กูปิดนะ โอ้ยกำลังไปบีเพื่อน ถามมาเหอะ
เพราะว่า 120
Gotta go.
เฮ้ย ตอนนี้แหละ
30 seconds left.
ถ้า A ก็จะมีบอทคิวจอย
แต่มาบีนะ
I'm out of here.
B อ่ะ
เออมาแล้ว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 ไอ้เหี้ยเข้าแล้ว
Almost out.
Spike planted.
ไอ้เหี้ยมัวแต่พิมพ์ไอ้สัตว์กูเห็นนะ
โอ้เหี้ยตาย
อยู่ในไซส์สองตัว ไอ้เสกเป็นไอ้
เร็วเร็วเร็วมึงอะรีบเดินมา
Gotta go.
One enemy remaining.
โอ้ย
Last player standing.
ดีฟิวโกโกโก
อ้าว อ้าวโอเค
Area's clear.
ไอ้เหี้ยคนไทยอ่ะเอ้า เอ้าโอเค
Their tech is only as good as their skill.
กูกาจัวทอม
And that complete.
ตรงนี้ตัดออกตรงนี้ตัดออก
I'm out of here.
มีเมยัวมา
Gotta go.
โชว์เกิดอะไรอยู่
แอมเกมมาแล้ว
Go, go, go! Shocking! Shocking!
Welcome to my world.
Gotta go!
One enemy remaining.
กูกาจัวทอม
ระดับลึกระดับลึก
Scanning ahead.
เดี๋ยวดูมิดอะ
I'm out of here.
หลูเคงหลูเคง
Almost out.
They think they're so secure.
Gotta go. Go, go, go.
อาลีอาลี
Gotta go.
He make your mind.
Revealing area.
บี
I'm out of here.
เออใช่
Running low.
ดีนะ
Make your mind.
Spike down mid.
เต็มหลังไปต่อ
แต่กลับมาได้
One enemy remaining.
สวย
Gotta go.
Flawless.
โอ้
หิวยิว
ไม่ดัก
Gotta go.
Match point.
ไว ป้า เดฟ
Put them in the ground.
ไวเปอร์เดฟ
I'm out of here.
ตุงตุงอาหรือตาหรือ
Love song love song love song.
Go, go, go.
ตังตังตัง
เฮ้ย make your mind.
ปีอะ
ดูให้อยู่ ระวังมิดก็พอ
อยู่บ้าน อยู่แตกหน้านี่ตรงนี้ตรงนี้
There.
ตัวเลน่าบาย
โอเคเพื่อน
I'm out of here.
Nowhere to run!
There.
ไม่เปิดม่านวะ
มันน่าจะเข้าไป
What?
ซ้ายอันนี้นี่
There.
เฮ้ยโซว่าอยู่ข้างล่าง
Spike planted. One enemy remaining.
Shortcut.
สัตว์
I'm out of here. Here we go.
ตึงตึงอาหรืออีอาตึงอะ
Fuck. ติ๋งติ๋งติ๋งตังตัง
I've tried to.
โอ้ยควาย
What did I say? Don't mess with me.
อินโทรเพลงโอมาลี
ตึงอาหรืออีลาตึง
อาตีขี้หลาตึงตังตังโอ้บวกกันเข้าเลยครับฟู่โอ้
24 20
โอ้สองชีตโชมี